สวัสดีค่ะ คลิปนี้ขอเสนอเมนูขนมอบ คุกกี้เมอแรงค์วานิลา เรามาดูวัตถุดิบและวิธีทำกันเลยค่ะ วัตถุดิบของเรานะคะมีแค่ 4 อย่างค่ะ มีไข่ขาว 90 กรัม จากไข่ไก่ 3 ฟองนะคะ น้ำตาลไอซิ่ง 180 กรัมค่ะ เกลือป่น 1/4 ช้อนชา และกลิ่นวานิลา ครึ่งช้อนชาค่ะ โดยก่อนที่เราจะเริ่มลงมือนะคะ ให้เราอุ่นเตาอบเป็นเวลา 20 นาทีที่อุณหภูมิ 120 องศาเซลเซียส ใช้ไฟบนล่าง ปิดพัดลมนะคะ จากนั้นให้เรานำไข่ขาวเทใส่ลงในชามผสม ให้ใช้หัวตีแบบตะกร้อนะคะ เริ่มตีด้วยความเร็วต่ำเป็นเวลา 30 วินาที แล้วเร่งสปีดขึ้นมาเป็นความเร็วสูง ตีต่อไปเรื่อยๆจนกระทั่งไข่ขาวขึ้นฟองหยาบค่ะ จากนั้นให้เราใส่เกลือป่นลงไป กลิ่นวานิลา และน้ำตาลไอซิ่งค่ะ โดยให้เราแบ่งน้ำตาลไอซิ่งออกเป็น 3 ส่วนนะคะ ให้เราใส่ลงไป 1 ส่วนก่อนค่ะ จากนั้นให้เราตีด้วยความเร็วต่ำจนกระทั่งน้ำตาลไอซิ่งจมลงไปนะคะ แล้วปรับสปีดเร่งขึ้นมาเป็นความเร็วสูง ตีต่อไปจนกระทั่งน้ำตาลไอซิ่งละลายหมดค่ะ จากนั้นให้เราใส่น้ำตาลไอซิ่งครั้งที่ 2 ค่ะ แล้วก็ตีจนกระทั่งน้ำตาลไอซิ่งละลาย พอละลายแล้วให้เราใส่น้ำตาลไอซิ่งครั้งที่ 3 นะคะ ใส่ให้หมดเลยค่ะ จากนั้นให้เราตีน้ำตาลไอซิ่งให้ละลาย แล้วก็ตีต่อเนื่องไปจนกระทั่งไข่ขาวของเรานะคะ เป็นครีมและตั้งยอดแข็งค่ะ โดยขั้นตอนนี้ใช้เวลาประมาณ 5 นาทีถึง 10 นาทีนะคะ หลังจากที่เราตีจนไข่ขาวตั้งยอดแข็งแบบนี้แล้วนะคะ ให้เราตักไข่ขาวใส่ลงในถุงบีบค่ะ จากนั้นก็ให้เรานำมาบีบลงบนถาดเป็นรูปแบบตามที่เราชอบได้เลยนะคะ และอย่าลืมปูกระดาษรองอบก่อนที่จะบีบขนมด้วยนะคะ เพื่อกันไม่ให้ขนมติดถาดหลังจากที่อบเสร็จค่ะ จากนั้นเราก็นำขนมเข้าเตาอบและเปลี่ยนอุณหภูมิมาที่ 100 องศาเซลเซียสนะคะ ใช้ไฟบนล่างปิดพัดลม แล้วก็ตั้งเวลาอบเป็นเวลา 90 นาทีหรือจนกว่าขนมจะกรอบค่ะ และหลังจากที่เราอบเสร็จ ให้เราปล่อยขนมทิ้งไว้ให้เย็นภายในเตาอบนะคะ จากนั้นแล้วเราค่อยเก็บขนมใส่ในภาชนะปิดสนิท เช่นขวดโหล หรือถุงพลาสติกที่มีซีลซิปล็อกนะคะ แบบนี้เป็นต้นค่ะ เรามาดูขนมของเรากันนะคะ ลองหักดูค่ะ แห้งๆกรอบๆพร้อมรับประทานแล้วนะคะ วิธีทำก็ไม่ยุ่งยาก เพื่อนๆลองทำทานดูนะคะ สำหรับวันนี้คลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ